รู้ไหมว่าท่านทำมาแล้วเท่าไหรมีกี่หมื่นกี่พันโครงการสร้างไว้ รวมใจกันสักครั้งหนึ่งทำตามเพื่อท่านได้ไหม นับจากนี้ตั้งใจพร้อมใจช่วยกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม
โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการแก้ไขความเดือดร้อนของราษฎร ควบคู่กับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยยึดหลักการพัฒนาลักษณะบวร มีบ้าน วัด โรงเรียน และราชการ ร่วมกันสานพลังสู่การพัฒนา
พระองค์ท่านพระราชทานว่าเน้นเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม โครงการห้วยองคตก็กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ประการแรกก็คือ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสม ประการที่2ก็คือการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ประการที่3ก็คือการจัดระเบียบชุมชน และประการที่4ก็คือส่งเสริมอาชีพ และสุดท้าย ประการที่5ครับ ส่งเสริมแนวคิดเรื่องบวร ก็คือ บ้านวัดราชการและโรงเรียน ในเรื่องของการจัดระเบียบชุมชนนั้น พระองค์ท่านให้มีการจัดที่ดินทำกินให้กับราษฎรได้อยู่อาศัยและทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย ซึ่งปัจจุบัน เราก็สนองแนวพระดำริตามวัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว โดยราษฎรได้เอกสารที่ดินทำกิน เป็นสทก.นะครับ ตั้งแต่ปี 2555 ปัจจุบันก็ได้ครบถ้วนแล้ว นะครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและแนวพระราชดำริที่พระราชทานไว้ ทำให้พื้นที่แห่งนี้ได้ก่อเกิดความรักและการประสานพลังจากหน่วยงานทั้งภาคราชการและเอกชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนา โดยมีหน่วยงานหลักคือกรมการปกครอง และมีสำนักงานกปร.เป็นแกนกลางในการประสานงานดำเนินการกว่า 14 หน่วยงาน อาทิ กรมชลประทาน ประมง ปศุสัตว์ เกษตร พัฒนาสังคม สาธารณสุข รวมทั้งภาคเอกชน ร่วมกันสานพลังพัฒนาตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เกิดความผาสุกและการดำเนินชีวิตที่พอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ความผาสุกก็จะเกิดขึ้นมาเนื่องจากสาธารณูปโภคมีพร้อมสรรพ มีวัดมีโรงเรียนมีถนนไฟฟ้าประปา ถ้าแม้กระทั่งโทรศัพท์พระเมตตาของพระองค์ท่าน จัดบริเวณนี้ให้เป็นที่ดินทำกิน ที่อยู่อาศัยเป็นโครงการพระราชดำริทุกคนก็ได้ที่ดินทำกิน เขาอยู่ตั้งแต่รุ่นตัวเขาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ 20 ปีมาแล้ว ลูกๆเขาก็ได้เรียนหนังสือได้ทำกินได้อยู่กันมาทุกวันนี้ ทุกคนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ รู้สึกภูมิใจและ กราบ ขอบพระคุณ พระองค์ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ทรงเมตตาให้มีโครงการพระราชดำริเช่นนี้ ถ้าไม่มีพระองค์ท่านพวกเราก็คงไม่มีความสุข สมบูรณ์เช่นทุกวันนี้ครับผม